สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว เปิดดวงครึ่งปีแรกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับท่านที่เกิดในราศีพิจิก กับดักชัยชนะ คลิปนี้นะคะมาว่ากันด้วยเรื่องของดวงครึ่งปีแรกสำหรับท่านที่เกิดในราศีพิจิกค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามกันเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตกันให้ดีๆนะคะ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่ค่ะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุดสามจุดทางด้านขวามือนะคะ เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ ชาวราศีพิจิกจะต้องระวังในเรื่องของกับดักความสำเร็จของตัวเองค่ะ โดยเฉพาะใครที่เคยทำงานอะไรมาเมื่อปีก่อน แล้วประสบความสำเร็จดี พอมาปี หกเจ็ด นี้ ถ้ากลับมาใช้แนวทางแบบเดิมๆอีก จะกลายเป็นล้มเหลว เพราะว่าการงานของชาวราศีพิจิก ปี หกเจ็ด เป็นปีที่ต้องปรับเปลี่ยน ถ้ายังติดทำอะไรแบบเดิมๆ จะกลายเป็นเจอคู่แข่ง มีอุปสรรค ไม่สำเร็จเหมือนเดิมอีกต่อไป โดยเฉพาะใครที่ทำธุรกิจส่วนตัว ที่กำลังจะขยับขยายธุรกิจ หรือว่าขยายสาขา ควรดูตลาดให้รอบคอบซะก่อนนะคะ ส่วนท่านไหนที่ทำงานประจำ ถ้าไม่ได้มีการเลื่อนตำแหน่ง หรือว่าได้งานโปรเจกต์ใหม่มาทำ ระวังจะเริ่มรู้สึกว่าตัวเองหมดไฟในการทำงานในช่วงกลางปีค่ะ ส่วนการเงินของชาวราศีพิจิก จะเป็นช่วงที่ยังทำรายได้ เก็บเงินได้ดีอยู่ เพียงแต่อย่าโลภมากในเรื่องของการลงทุน หรือว่าก่อหนี้ก้อนใหญ่เกินตัวนะคะ ในปี หกเจ็ด นี้ ความรักของท่านที่เกิดราศีพิจิก ถือว่าอยู่ในช่วงที่ดีค่ะ ใครโสดอยู่มีเกณฑ์ได้เจอคนที่เป็นคู่แท้เข้ามาในปีนี้ แล้วจะได้พัฒนาความสัมพันธ์ไปได้จนถึงแต่งงานกัน ส่วนใครที่มีคู่อยู่แล้ว แล้วถ้ายังไม่ได้แต่ง และคบหากันมานานพอสมควร ก็อาจจะเริ่มวางแผนแต่งงาน ซื้อบ้าน หรือว่าทำธุรกิจร่วมกันได้ ส่วนใครที่เพิ่งคบหากับคู่กันมายังไม่เกิน สาม ปี ความรักจะมีอุปสรรคคือ ต้องระวังเพื่อนขี้อิจฉา คอยแทงอยู่ข้างหลัง ทำให้คู่เข้าใจผิด มีปัญหาความสัมพันธ์กับคู่ครองถดถอยค่ะ สุขภาพของท่านที่เกิดราศีพิจิกช่วงครึ่งปีแรกจะต้องระวังในเรื่องโรคเกี่ยวกับกระเพาะ ลำไส้ โดยเฉพาะใครที่มีโรคประจำตัว เป็นพวกโรคกระเพาะอาหาร กรดไหลย้อน อาหารไม่ย่อย ท้องอืดเป็นประจำ โรคพวกนี้จะกลับมากำเริบหนักในช่วงครึ่งปีแรก แต่พอหลังจากนั้นนะคะ ชาวราศีพิจิกจะต้องมาระวังในเรื่องของน้ำหนักตัวแทน เพราะจะกลายเป็นว่าทานอาหารอะไรไปน้ำหนักก็เพิ่มขึ้นเร็วมากๆค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงครึ่งปีแรกสำหรับท่านที่เกิดในราศีพิจิกนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ